จากหน้าไพ่นะคะมีเป็นดินหน้าพฤษภกันมังกรนะคะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะนี้ ครบ12ราศีนะแต่ว่าเด่นๆมีเป็นHigh Priestess คนวันจันทร์นะ The Star ราศีกุมนะแล้วก็Temperance ราศีธนูนะก็คือครบ12ราศีเด่นจันทร์กุมแล้วก็ธนูนะ อันนี้นะก็เรียกว่าเป็น เดินจากไปแล้วนะ8ถ้วยนะเขาหรือคุณก็ได้นะ8ถ้วยคือ ไม่เอาแล้วนะเดินจากไปแล้ว8ถ้วยนะแต่ว่ายังเหลือ2ถ้วยอยู่นะ8ถ้วยคือเดินจากชั่วคราวนะแต่ว่ายังกลับมาได้นะพี่น้องสอบนะคะตั้งดาบต้องการความจริงจัง ชัดเจนนะคุณอาจจะเป็นคนตรงๆไม่ยอมนะหรือจับผิดอะไรได้นะเขาก็เลยเดินจากไปหรือไม่ก็คุณเดินจากไปนะเขาอาจจะจากไปเพราะว่าคุณเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเขารู้ว่าตอนนี้คุณไม่ได้ต้องการเขาแล้วก็ได้นะคะถือดาบเลยนะคะ Temperance นะก็มีการปรับสมดุลปรับพลังงานนะก็คิดที่อยากจะแก้ไขปรับปรุงตัวอยู่นะจริงๆถ้ามา เจรจากันหรือคุยกันเนี่ย balance กันเนี่ยมันจะ ยังไปกันต่อได้นะคะแต่ว่าเขาอาจจะคิดเยอะไปนะก็เลยเดินจากเลยนะเพราะว่ารู้ตอนนี้ว่าอาจจะเคยทำผิดอะไรไว้นะแล้วคุณไม่พอใจเขาก็เลยไปดีกว่านะเพราะว่า มันคงไม่เหมือนเดิมแล้วนะสำหรับ สิ่งที่เขาคิดนะคะแล้วก็King of Pentacles นะคะเป็นแนว MD CEO ป๋าสายเปย์ได้นะคะก็ใช้สมองมากกว่าใจนะนี่ก็เขานิ่งอยู่นะแต่ว่าถือเหรียญไม่อยู่แปลว่าเขายังต้องการคุณอยู่นะเหรียญนี้อาจจะเป็น The Star นี่ก็ได้นะก็คือเป็นคนที่ทำงานหน้ากล้องแสงสีนะพวกอินฟลูยูทูบเบอร์อะไรอย่างนี้ได้นะดารานักร้องพิธีกรนะ ก็เป็นเหรียญที่เขาถืออยู่นะก็คือ The Star เขายังมีความหวังกับคุณอยู่นะแล้วก็ยังรู้สึกพิเศษลักษณะของ3ถ้วยนะคะ friend zone friend with benefit นะไม่มีสถานะแต่รู้สึกพิเศษนะแต่พอมาอันนี้ปั๊บ เริ่มอนาคตน่าจะชัดเจนขึ้นนะเป็น2ถ้วยนะเริ่มเป็นความรู้สึกแบบคู่รักเป็นแฟนได้นะคะแต่ว่ามันมาขยายด้วย ใต้ High Priestess นะคะก็เป็นความไม่ชัดเจนหรือว่าคนยังไม่มีสถานะนะคะแต่ว่ารู้สึกรักอยู่นะ สองไม้นะมีความห่างหรือว่าอาจจะมาจากแดนไกลคนไกลก็ได้นะคุณกับเขาอาจจะอยู่ห่าง กันนะหรือมีสองไม้นะสองทางให้ต้องเลือกนะอาจจะอยู่คนละจังหวัดคนละภาคคนละซีกโลกอะไรอย่างนี้ได้นะถ้าเป็นสองไม้แล้วไม่ได้อยู่ใกล้กันนะไม่ได้อยู่ กรุงเทพเหมือนกันนะคะซึ่งอันนี้นะคะก็อาจจะหมายถึง ด้วยความที่หลงไหลด้วยก็ได้นะคะ High Priestess นอกจากไม่มีสถานะมือที่สาม คนในความลับก็อาจจะหมายถึงความหลงไหลมีเสน่ห์หมอดูแม่ชีอะไรได้หมดนะนี่ก็อาจจะหมายถึงว่า ยังหลงอยู่นะก็เลยยังรู้สึกรักอยู่นะหรือไม่ก็คือเป็นคนในความลับแต่ว่ารู้สึกรักกันแล้วนะ ก็มาเจอ7ถ้วยยิ่งไปกันใหญ่นะ 7ถ้วยคือมีตัวเลือกเยอะหรือฟุ้งหรือคิดอยู่นะว่าเอาไงต่อนะทีนี้มันมาขยายไพ่ใต้เนี่ยมันมี3ดาบยังไงก็ มากกว่า2คนแน่นอนนะมันจะ ไม่ได้ลงเอยดีนะก็เดี๋ยวจะมีเรื่องราวสามเศร้าหรือความเจ็บปวดอีกนะก็ถึงได้เคยเดินจากไปไงนะอาจจะเพราะเรื่องนี้ก็ได้นะเขาหรือคุณก็เลยเดินจากไปเพราะรู้ว่าทำผิดเรื่องนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าเขาก็ยังหวังอยู่นะว่าคุณจะกลับมาก็ยังรู้สึกว่าขอเป็นเพื่อนก็ได้นะถ้าไม่ได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะแต่ถ้ากลับมาเนี่ยรู้สึกก็อาจจะต้อง ไม่มีสถานะอยู่ในความลับก็ได้นะทีนี้7มาลบ2เหลือ5ถ้วยนะมีความ เศร้าเสียดายหรือคิดถึงอยู่นะก็เรียกว่าเป็นการเดินจากไปนะคะเพราะว่ามันมี3ดาบอยู่แต่ถ้ากลับมารู้สึกรักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังได้แค่คิดถึงเพราะว่าอยู่ไกลกันนะ2ไม้นี้หมายถึงคิดถึงแบบ หลงไหลนะหรือไม่มีสถานะนะแต่ว่ารักกันอยู่นะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ